ทุกวันสิคะก่อนนอนครูปอยดื่ม ทาน ตัวนี้ช่วยเร่ง ช่วยแก้ปัญหาให้คุณ สกโนะ ตัวนี้เร่งความขาวเลยค่ะ กินคู่นี้ไป รับรอง เห็นผลแน่นอนค่ะ ครูปอยทานสองอย่างนี้ค่ะก่อนนอน มาสิคะ มาทานกันก่อนนอนทุกคืน เร่งสปีดความขาวให้คุณค่ะ ก่อนนอนไซโกโนะ กินคู่กันเลยค่ะ แก้ปัญหาผิวพรรณไม่สะผ่องใส ผิวพรรณไม่เนียน กินแล้วผม บำรุงผมกระดูก ทุกอย่างในตัวเราค่ะ อยู่ในสองตัวนี้เลย มาทานกับครูปอยนะคะ